เอาละครับ สวัสดีครับพวกผม Tstasak นี้ครับเกม Despotism 3K เกมแจกฟรีใน Steam เห็นมันไวมาก เห็นมามากกว่านี้เลย ไม่รู้ว่าเปิดไปเจอ Setting เช็คแล้ว โอเค New Game เมียนเดียว เกมหัวร้อนปะวะ วันแรก <coughs> อ๋อ เป็นแนวอันนั้น บริหารโรงงาน สอนเล่นเหรอ +1 โอเค ปั่นไฟมี 17 วิ อย่าให้ไฟลง อ่าฮะ นี่ +1 ได้ไหม ไม่รู้ว่าใส่ไปแล้ว ไม่รู้อะไร อ่าฮะ <laughs> โอ้ย อัปเกรด โอเค พลังงาน เดี๋ยวรอก่อน ผมอัปเกรดตัวนี้ก่อน หมด ไม่อย่าเพิ่ง อันนี้ก็ใส่เข้าไป รู้สึกว่าพลังงานจะลดลงแล้ว โอเค รอ อันนี้ด้วยวันนี้ <laughs> โอ้ย ลงก็ได้ปะวะ กูมันลงไม่ได้เว้ย โอเค นี่ก็ตายแล้ว -1 อันนี้ก็ -1 ลบ บวกเข้าไปใหม่ อ๋อ แบบนี้ <coughs> ไปเสียบกัน <laughs> โอ้ย ครับ โอเค อันนี้ตายแล้ว โอเค อันนี้ไว้สำหรับย่อย อันนี้ -1 บวกไป 18 มั่ว โอเค185อันนี้ย่อยลง รอ เสียบจึ๊กเสียบจึ๊กเสียบจึ๊กอยู่ อัปเกรด -1 เบิร์นเสร็จแล้ว บวก1รอให้ตัวนี้หลอดตัวนี้เต็มก่อน บวกอีก1พลาดแล้วกู บวก2อุ้ยลบ2พอ อันนี้มาบวก1เดี๋ยวพลังงานจะหมด อันนี้ก็บวก1ไป ต้องเร่งแล้ว อันนี้ลบ1เริ่มไวขึ้นแล้วไง เริ่มไวขึ้นแล้ว โอเคได้อยู่ อย่างละ1อย่างนี้แขนกลเมียนเดียวหรอวะ โอเคมี5คนละ ลบ1ลบ1โอเคอันนี้เพิ่มมาบวก2ไป ซัมติงกันเพิ่ม ลบไป ทันไหมวะ ทันอยู่เฮ้ยไฟจะหมดแล้วไฟจะหมดแล้ว ไม่ห่วงคนละใส่แม่งให้สุดเลย10 วิ ใส่ไปเลย ว่ายังไงคนมันเยอะแล้ว เน็ก ไม่ห่วงละใส่เลย เต็มที่ โอเคทัน ปลดล็อกสำเร็จ <laughs> achievement ปลดล็อกว่ะ อันนี้ก็ลบ1ลบเหมือนกัน เฮ้ยไม่ พลังงานจะหมดแล้ว <laughs> โอเคทันอยู่หรอก เฮ้ยมันจะล่มสลายก่อนแล้วเนี่ย เออลบก่อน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 เร็ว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  เอาทันนี้ก็ยังดีวะ ตาย โอเคจบแล้วน่าจะได้ไปฝึกเล่นกันยาวๆฮะเพราะว่าเกมฟรีสนุกถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะ ก็ชอบไอ้เนี่ยไอ้ตู้เนี่ยไอ้ตู้นี้ <laughs> โอเคแต่เรื่องนี้ก็ตัดจบแบบสั้นๆก่อนเพราะว่ามันยังไม่มีคอนเทนต์ฮะแล้วก็อีกอย่างก็คือเพิ่งหายจากป่วยจากไข้หวัด ไม่รู้ <coughs> เชื้อมันอยู่ไหน ตอนนี้ก็ยังคันคออยู่โอเคสำหรับคลิปนี้ กินข้าวไปแล้วจุ๊บๆมาโอ้ยฟ้าจะลงว้าว เมนู